สวัสดีค่ะเรียนเข้าสู่ครูจีนะคะ ทีนี้เราจะเรียนชุดพยัญชนะที่คล้ายคลึงกันชุดที่เก้านะคะนะคะชุดที่เก้านะคะลูกค้านะคะ ที่เก้าปลาหัวโตนะคะจำได้ไหมตอนนั้นครูจีครูสอนให้แล้วนะ ย่อมันมีเลขคล้ายๆเลขเก้าคล้ายปลาหัวโต ปลาหัวโตตรงนี้นะคะให้สัมพันธ์กันเนาะเวลาเราเรียนเราก็จะบูรณาการทั้ง วิชาคณิตศาสตร์บ้างภาษาไทยบ้างภาษา อังกฤษบ้างนะคะเพื่อที่ว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยจะต้อง ให้เก่งนะเพราะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยุคดิจิตอลแล้วเนาะเราจะต้องเป็นรูปบูรณาการนะคะให้เก่งไปเลยนะคะโอเคพร้อมเรียนหรือยังเอ่ยพร้อมหรือยังคะพร้อมไหมพร้อมพร้อม สามสี่โอเคนะคะ เด็กๆดูนะคะชุดที่เก้านะคะเป็นรูป หนูเจอรี่นะเจอรี่ เจอรี่ เจอรี่เจอรี่ก็จะต้องเป็นพยัญชนะตัวไหนนะ ก็ต้องเป็น ตัวไหนคะนอหนูนอหนูมีรูปร่างเป็นอย่างไรเด็กๆจำ รูปร่างมันไว้ด้วยนะลูกนะไม่ใช่เราบอกแต่ว่า นอหนูนอหนูนอหนู นะเห็นแต่บอกว่าเนี่ยอ่ะมันคือพยัญชนะตัวไหนบอกครูจีซิหนูอัดหนูหนูหนูถ้าหนูจำภาพได้หนูตอบได้เลยนอหนูวิ่งง่ายจังเลยครูจีนะนี่มันง่ายแล้วพอเราเปิดปุ๊บ ครูจีปิดปั๊บตรงนี้ ครูจีไม่ได้เห็นรูป นะหนูตอบได้ไหม นอหนูครับนอหนูค่ะนี่เลยนี่ถือว่าเยี่ยมเลย excellent เนี่ยอ่ะต่อไปเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะอ่ะต่อไปค่ะรูปร่างคล้ายๆกันอันนี้รูปต่อไปนอหนูต่อไป ฉอ เนี่ยเป็นฉิงนะคะฉิงชอฉิงจีดังนะคะชอฉิงจีดังนะคะชอฉิงจีดังเขียนอย่างไรเด็กๆดูนะคะชอชิงจีดังเนี่ย ก็คล้ายๆกับนอหนูแล้วนี่นะคล้ายๆกับนอหนูนั่นแหละนะดูดูตัวนี้ดูตรงนี้นะ คล้ายๆกับนอหนูเลยนะคะเพียงแค่คุณจีปิดตรงนี้ จีปิดตรงนี้ปุ๊บ นะเป็นนอหนูไหมเป็นนอหนูเลยนะแต่ชอชิงเขาจะมี หลังคานะคะมานะคะเด็กจำให้ได้นะชอชิงนะคะ นะจำให้ได้นะอ่าชอชิงเขียนอย่างนี้นะคะชอชิงเขียนอย่างนี้นะคะนะคะอ่าต่อไปค่ะ รูปอะไรคะเนี่ย Horse ม้านะคะมออามาไม่ถูกม้าม้าตุ๊ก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 นะม้ามีกี่ขาคะเนี่ย How many legs? How many legs? นะมีสี่ขานะคะหนึ่งสองสามสี่นะมีสี่ขา เพราะฉะนั้นม้าก็ต้องเป็นพยัญชนะตัวอะไรคะ มันมอม้าเนี่ยมันเป็นมอม้านะมอม้าจะขมวดข้างหน้าข้างหลัง เวลาขมวด ขมวดข้างหัวข้างหลังก็ลูก อ่าเด็กๆดู อ่าเห็นไหมคะมอม้า เด็กๆสังเกตดูนะครูจีจะจัดเซตให้มา เป็นที่เป็น ขมวดกันหมดเลยที่มันทรงคล้ายๆกันแหละลูกนะคะนอหนูก็ชอชิงก็เป็นพี่กับน้องกันต่อไปมอม้า ขมวดข้างหน้านะคะต่อไปรูปต่อไปเป็นรูปอะไรคะ งางเงงา ละคังดังคานกังวานเพราะดี เพราะ พระทันตีเพื่อบอกเวลานะคะนะระฆังนะคะระฆังก็เป็นรูปพยัญชนะก็เป็น คอระคอระฆังนั่นเองคอระฆังนะคะคล้ายๆกับเขาเป็นพี่น้องกันนะมาม่าคอระฆังเนี่ย เด็กๆดูนะคะเขียนเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะหมวดหมวดเท่านั้นเหมือนกันเลยแต่ว่าหัวแตกต่างกันที่หัวนะคะ หัวเป็นยังไงคะแตกต่างกันตรงไหนบอกไปสิคะ แตกต่างกันตรงที่คอระฆังเป็นยังไงคะหัว แตกเก่งมากเก่งมากค่ะเด็กๆนะหัวแตกนะต่อไปค่ะขมวดเหมือนกันอีกอันนี้เป็น หอหีบใส่ผ้านะคะใส่ของนะคะนะหอหีบใส่ค่าใส่ของล้ำค่าใส่ของมีค่าใส่สินเนี่ยถ้าสมัยก่อนเป็นหีบแบบเนี้ยจะเป็นทองคำอยู่ข้างในเนี่ยนะนะอ่านะคะอ่าหอหีบเขียนง่ายๆเด็กๆดู นะคะ เห็นไหมคะจะขมวด ด้านบนนะคะเด็กๆสังเกตดูชุดนี้ชุดของพี่เจนะคะเห็นไหมคะ มันจะเป็น ขมวดหมดเลยนะอ่า เอาตรงนี้ก่อนนะคะ ซ้ำๆก่อนนะ เอาซ้ำๆหมดหรือว่าจะไปหมดไปหมดก่อนเนาะแล้วค่อยซ้ำโอเค อ่ะมีเพื่อนบอกว่าเอาหมดเลยครูเจทีเดียวเลยอ๋อโอเคจัดทั้งหมดนะคะอ่ะนี่ค่ะดูนะคะ อันนี้รูปน้องเนนนะคะน้องเนนนะคะ น้องเนนอ่ารูปน้องเนน อ่า รูปน้องเนนเพราะนั้นนอนเนนจะขมวด อยู่ที่ตรงกลางหรือตรงด้านท้ายค่ะ อืมใครจำได้ใครจำได้ อ่าดูซิทายถูกไหมนะคะนอนเนนจะขมวดอยู่ที่ด้านหลังนะคะเวลาเราเขียน ด้านล่างขึ้นไป นะเสร็จแล้วเวลาขมวดขมวดยังไง ขมวดอย่างนี้นะคะ จะกลากขึ้นมาเลยนี่นะคะนะคะเข้าใจไหมลูกนะคะนี่คือนอนเนนต่อไปนอนเนนก็มีญาติเหมือนกันนะเป็นชอเชอหรือต้นไม้ชอเชอต้นไม้เนี่ยจริงๆแล้วมันมาชอเชอต้นไม้ตัวเนี้ยมาจากกัมพูเชียนะมาจากกัมพูชานะคะชอเชอเนี่ยนะต้นไม้แบบเนี้ยนะคะมีค่ะมีความเป็นมานะอ่ะดูนะคะชอเชอเป็นยังไงชอเชอเขาก็จะคล้ายๆกับนอนเนแหละแต่ว่าเขาขมวดตรงกลางนะคะตรงกลางนะคะดูนะลูกนะต่อไปคนที่สวยจังเลยยอเอ๋ยยอหญิงสวยจริงน่าชมมารยาทงามสมเป็นกุลสตรีนะคะเป็นกุลสตรีนะคะก็คือยอหญิงยอหญิงเขียนยังไงคะนี่รูปผู้หญิงก็ยอหญิงนะนะถ้าแบบทอมันโทหน้าขาวคนละแบบนะนี่คือยอหญิงนะคะแทนยอหญิงนะคะอันนี้เด็กดูยอหญิงเขียนอย่างไรนะคะทรงคล้ายๆกันทรงคล้ายๆกันโครงมีโครงคล้ายๆกันมีหัวอยู่ข้างในเหมือนกันจริงๆแล้วนอนเนนชอเชอยอหญิงเป็นญาติกับถอถุงนะลูกนะคะถ้าปิดตัวนี้ปุ๊บเด็กๆดูนะคะอ่ะเด็กๆดูนะคะจีปิดปุ๊บจีปิดปุ๊บเห็นไหมคะเป็นอะไรคะเป็นถอถุงทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเนี่ยพอเป็นขมวดก็เลยกลายเป็นนอนเนนชอเชอแล้วก็ยอหญิงนะคะยอหญิงอย่าลืมใส่อย่าลืมใส่หัวด้านล่างด้วยนะคะผู้หญิงต้องนั่งให้เรียบร้อยตรงนี้ต้องนั่งให้เรียบร้อยเก็บมือเก็บเท้านะคะนั่งให้สง่างามนะลูกนะตรงนี้ให้ตรงกันด้วยเวลาเขียนเวลาเขียนหนูต้องเขียนตรงนี้หัวกับตรงนี้ตรงกลางนะคะให้ตรงกันนะคะไม่ใช่เขียนตรงนี้อีกขมวดอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะไม่เอาไม่ถูกนะคะเขียนให้ถูกต้องนะคะลูกค้าอ่ะทีนี้เราจะมาทบทวนกันนะคะอ่ะชุดที่เก้าแล้วนะเป็นขมวดหมดเลยเห็นไหมคะขมวดหมวดด้านหลังด้านหลังอันนี้ขมวดด้านหน้าด้านหน้าอันนี้ขมวดตัวไหนขมวดข้างบนนะคะต่อไปขมวดด้านหลังขมวดตรงกลางต่อไปตรงนี้มีหัวอยู่ด้านล่างนะคะเขียนให้ตรงกับตรงที่ตรงกลางตรงนี้ด้วยนะอ่ะทีนี้เราจะมาทบทวนกันนะคะลูกค้าเฮ้ยช่วยจีหน่อยขอขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเล่าเล่านะคะอ่ะเด็กนะคะ พูดตามนะลูกพูดบ่อยๆนะคะสมองถึงจะจำได้นะคะสมองนี่เขาจะสามารถจดจำสิ่งต่างๆโดยการที่เราฝึก ฝึกแล้วก็มีการ ออกเสียงนะคะมีการออกเสียงเขาจะยิ่งจำได้มากขึ้นแต่ถ้าเราอ่านในใจ เราจะจำได้เพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกลูกแต่ว่าถ้าเรา ทั้งตาดูหูฟังเนี่ยได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะต้องมันได้หมดเลยนะคะอ่าดูนะคะนอนหนูนอนหนูนอนหนูเราจะพูดสามครั้งนะคะต่อไปชอชิงชอชิงชอชิงนะต่อไปค่ะ ทุกพร้อมพูดทีเลยมอม้ามอม้ามอม้าต่อไปค่ะคอระฆังคอระฆังคอระฆัง ต่อไป หอหีบหอหีบหอหีบจ้ะต่อไปค่ะน้องเนแล้วนะ นอนเนนนอนเนนนอนเนนต่อไปค่ะชอเชอชอเชอชอเชอต่อไปค่ะ ยอหญิงยอหญิงยอหญิงนะคะอ่าทีนี้ ใกล้จะจบใกล้จะจบใกล้จะจบแล้วนะชุดเก้าแล้วชุดสิบก็จะจบแล้วนะนะคะทีนี้เราก็เพิ่มความ อ่า การพัฒนาลองดูสินะจีลองปิดดูสิ จีลองปิดดูสิ ให้หนูบอกตัวจี นะนายดูให้หนูบอกตัวจี สามตัวเนี้ย นะคะตัวนี้ตัวอะไรคะ บอกได้ไหม อ่าลองไปทดสอบดูเองนะ เรามีใบงานจีแจกใบงานไปแล้วจีแจกใบความรู้ไปด้วยด้วยนะคะเป็นกไก่เป็นน้องทั้งคู่หนึ่ง เลขหนึ่งถึงสิบนะคะนับจำนวนแล้วก็ N Z จีให้ไปหมดแล้วนะเพราะนั้นนี่หนูไปทบทวนแล้วก็ดูบ่อยๆหนูก็จำได้นะคะลองปิดแบบนี้ดูนะแล้วเราก็ดูว่า อ่ะตัวอะไรคะเนี่ย นอหนูนอหนูนอหนูจะจริงจะจริงจะจริงมอม้ามอม้ามอม้าเห็นไหมคะ อ่ะสลับกันมากมอม้าชอชิงนอหนูเห็นไหมคะเห็นไหมคะพอปิดปุ๊บ พอปิดปุ๊บถ้าเราจำได้แสดงว่าเรามีพัฒนาการนะคะต่อไปค่ะลองปิดตัวนี้ดูสิ ตัวอะไรคะ อ่ะคอละครัง คอละครังคอละครัง หอหีบหอหีบหอหีบอ่ะต่อไปย้ายลงมาปิดตรงนี้บ้าง ปิดตรงนี้บ้างจำได้หรือเปล่าจำได้หรือเปล่าอ้าว จำได้หรือเปล่านะคะดูนะคะชี้ปุ๊บตอบปั๊บชี้ปุ๊บตอบปั๊บนะ ชี้ปุ๊บตอบปั๊บนะคะอย่างเช่นเราอยู่ตรงกลาง อ่าเริ่มก่อนเริ่มก่อนเริ่มก่อนเอาง่ายเอาง่ายไปยากนะนี่นะนอนเนนอนเนนอนเนชอเชอชอเชอชอเชอแล้วก็ ยอหญิงยอหญิงยอหญิงอ่ะนี่เราปิด ปิดนะคะเราลองดูนะคะอ่ะ ตอบได้ไหมตัวอะไรเอ่ย อะไรก็ตัวนี้ ชอเชอชอเชอชอเชอตัวสุดท้าย สีน้ำเงิน ตัวอะไรคะ ตุ๊บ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  กระดึบกระดึบไปนะตัวอะไรคะ ยอหญิงนะคะ ต่อไปค่ะ น้องเนมน้องเนมนะน้องเนมนะคะจำให้ได้นะ แล้วเราก็จะพัฒนายิ่งขึ้น เราก็จะเก่งยิ่งขึ้นนะคะลูกค่ะ Bye bye goodbye see you later next ต่อไปชุดที่เท่าไหร่นะ ต่อไปเราจะเจอกันชุดที่ number ten โอเค goodbye goodbye จำไม่ได้นะคะลูก คนเก่งจำได้อยู่แล้วเนาะ